สวัสดีจ้ะพี่น้อง เจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พามาเที่ยวสวน พาเขา พวกเขามาดายหญ้ากันทุกคน ก็เลยมานั่งอยู่สวนด้วย ร้อนวันนี้เอาเสื่อมาปูนั่งเล่นนี่ทุกคน สามีกับลูกเข้ามา ราชเมน ดายหญ้ากันทุกคน ขึ้นเต็มอีกแล้ว วันนี้อากาศก็ร้อน วันนี้วันนี้ประเพณหยุดงานไง ลูกแอปเปิลเต็มเต็มโต๊ะต้นเลย ต้นนี้ยังไม่ค่อยดก ต้นนู้นดกทุกคน นี่ก็อยู่ใต้ต้น ใต้ต้น แอปเปิลเหมือนกัน สวนฟักทองป้าเพน มีพริกอยู่สามสี่ต้น แล้วก็มะเขือเทศ จะวายแล้ว ไม่ได้น้ำฝนไม่ตกนานแล้ว <laughs> แต่ฟักทองมันลูกใหญ่แล้วไงทุกคนมันใกล้มันใกล้ใช้ได้แล้ว พริกก็ออกวายๆแล้วเก็บไปกินทุกวัน ตรงนู้น สวนเขาเอ่อ สตรอเบอรี่สวนสตรอเบอรี่เขาเก็บออกหมดแล้วทุกคน ต้นมันเขาเอาออกหมดแล้วสงสัยจะลงอย่างอื่นเนาะ อยู่ติดกับสวนป้าเพนนั่นแหละ จักรยานลูกเขาถีบจักรยานมา ป่าข้าวโพดก็ใกล้ใกล้แล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว รกเต็มไปหมดเลยเนี่ย เดินก็ คันขาแล้วทุกคน หญ้ารกเลย ไม่รู้เขาอะไรก็ไม่รู้กับเครื่องตัดหญ้า ฟักทองป้าเพนเก็บลูกอ่อนๆไปต้มกินอร่อยอร่อยทุกคน กินแทนข้าว ต้มกินจิ้มพริกเปล่าๆไม่ได้กินข้าวทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปดู มะเขือหน่อย แต่ฟักทองป้าเพนเป็นฟักทองฝรั่งนะทุกคนไม่ใช่ฟักทองไทย ดูสิลูกใหญ่เลยเลยเนี่ย ลูกยาวๆกินอร่อยอร่อยทุกคน ลูกเล็กๆยิ่งกินอร่อย เหลือง นู่นอีกลูก เห็นล่ำไรเนี่ย เห็นป่ะเนาะนี่สองลูก นี่อีกลูกได้หลายลูก มันออกเต็มเลยทุกคนก็ อยู่นี่ลูก ก็ต้องมาเด็ดเออลูกอ่อนๆมันออกไปต้ม กิน ให้มัน ให้ลูกใหญ่มัน ได้ ก็จะมีนี่ลูกหนึ่งทุกคนลูกนี้ใหญ่ไปเลยเลย ได้หลายลูกสิบลูกกันแหละทุกคนเลย นี่มะเขือ แดงแป๊ดเลยเก็บได้เก็บกินทุกวันเลยทุกคน ป้าเพนกินวันสิบลูก เอาไปกินที่ทำงาน ตอนเผาสิ กินแต่ผักตอนนี้ ลูกดกๆเดี๋ยวก็จะเก็บให้เขาทำงานเสร็จก่อน เมื่อวานก็มาเก็บไปสิบลูกวันนี้แดงอีกแล้ว ดกอยู่หลาย พริกประเพณก็มาโลมาเล็มไปเรื่อยแดงเห็นแดงอยู่เม็ดหนึ่ง <laughs> นี่ เมื่อวานก็มาเก็บ ยังเต็มถ้วยอยู่เลยทุกคน วันนี้ต้นแอปเปิลปีนี้ไม่ ไม่เห็นออกลูกเลยต้นนี้ เครื่องเป็นอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไถได้เป็นหน้าหนึ่ง งานหนึ่งได้มั้งเนี่ย ยังไม่หมดทุกคนข้างหลังยังไม่ได้ทำอะไรเลย ข้างหลังยังไม่ได้ไถเลยเนี่ยยังรกอยู่เลยเห็นไหม พี่เขา นู่นพวก พวกเฟื่อหมาทำงานรถขาวๆนู่น พวกโปแลนด์เข้ามาทำกัน นี่ เสือประเพณ มาพวนต้น มะเขือเทศก็มานั่งปูด้วยมาแต่เช้ากัน ทุกคนมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะวันนี้ประเพณหยุดงาน ลูกชายเขาก็มาช่วยพ่อ เดี๋ยวจะเก็บมะเขือเทศสักหน่อย โอเคนะทุกคน โอเคนะทุกคน คลิปนี้พามาเที่ยวสวนจ้ะ วันนี้หยุดงานก็เลย ขอถ่ายคลิปสักหน่อยลูกมาดายหญ้า อืมพามาเที่ยวสวนคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า Thank you บ๊ายบาย สวัสดีจ้า